สวัสดีค่ะพี่น้อง สาวยโสธรใจอ่ำอ่อนยินน้ำตาไหล เคยเดินเคียงอายปีไกล งานบุญบั้งไฟวิมานสวนเทียน เงียนเบิ่งองค์นาคผู้องค์ข้างคากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจ ใส่บังไฟแสนตกลงดินแกนเด ใจ ทางทาง เป็นไงพี่น้องสวัสดีวันเด็กนะจ๊ะพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งขอให้ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะคะ ใส่สุดหลานมือนี้สิพาหลานไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ แล้วก็สิพาคุณชายเปไปเที่ยว สวนสัตว์ ไปหาหมูเพิ่น เมื่อคืนนี้ก็ไป นะคะพาพอน้องภูมินะคะน้องภูมิไปกินข้าว กับกับยายนี่ละค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเป็นเด็ก ติ้งหนิงติ้งหนิงติ้งหนิง มื้อนี้น้องก้อยเฮ็ด <laughs> อีหยังมาหลอกอีหยังไร อัน ทำปลาเผาแล้วก็ลาบนกนะคะพี่น้องแล้วก็ย่ายกับเด็กก้อยมาอีกแล้วคนไปซอยงาน พี่น้อง ช่วงเช้านี่ก็สิพาเพิ่นไปอันนั้นอยู่ ตอนเช้า อ่ะเปเป้เอากับข้าวมากินในบ้านไหม ฮะเปเป้ เอาเอากับข้าวมากินในบ้านไหมคะ เดี๋ยวสิไปแจ้งว่าเขามากินในบ้านดีกว่าเพราะว่าข้างนอกบ้านมันเสียอัน อันนั้นนะพี่น้อง ข้างนอกบ้านแมงวันมันหลายเพราะว่ามันอากาศมันร้อน เป็นนักเรียนนะคะ เงียนเบิ่งห้องเสียงจวดอดฟังไฟแสนน้องนี่ยืนกองแอนนอนมังกรขี้ซา มันเสือบ่ได้แต่ผู้ชายย้อนคำว่าจา เนี่ยถามคือบ่บอกอันที่อันนั้นบ่เปเป้ เอากับข้าวมากินข้างในไหม เอ้าเพื่อนนี่คือบ่ตอบ พี่น้องพี่น้อง นักเรียนเสิร์ฟนะคะ นักเรียนนะคะ มีอีหยังแน่ มีอะไรบ้างไปดูกัน นี่พี่น้องเผาปลาปลาเผานะคะ แล้วก็มีก้อย ก็มีลาบนกกระทา กุ้งเต้นนะคะ แล้วก็มีต้ม แล้วก็มีกล้วยนะคะข้าวเหนียว เหลือเหลือผักนะคะ เอามากินในบ้านหนึ่งวันจังบ่หลาย กินน้ำกันนะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวน้ำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กิน
ใช่
ปลาแซ่บ
ต้องกินให้เสร็จ เออนั่งนอนลืมพิษ
เอา
จะอาบน้ำมาดิ
อาบแล้ว
อาบแต่จะหมอกคือไหวแท้
โอ้ยเป็นคนหลับพี่น้องกินข้าวน้ำกันนะจ๊ะพี่น้อง
แม่เสือสาว บ้าจ้าแกงเนี่ยวะ
ไม่ได้สาวนักเรียน
สาวโรงเรียนหรือแม่เสือสาวอะ
สาวนักเรียนมสาวนักเรียนมอตำต่อค่ะพี่น้อง
ไปมอโรงเรียนแม่แต่เทงมาน้อยเนาะ
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องป้าปลาคอใหญ่โอ้ท้องแม่บ้องประกอบจุดบ่ยากบูต้า
นี่น้ำแบบน้ำเย็นน้ำต้ม
ยายบ่กิน
ยายกับพ่อน้องภูมิกินเรียบร้อยแล้ว ยายก็ไปช่วยงานมา แต่ก้อยมาอีกพี่น้องนะ ก้อย ต้ม
สมปีเนาะ จนบ่อยากกิน
อาหารหลายแฮะ
อืมก้อยนกอีแซ่
ก้อยนก เพิ่นกินแล้วพ่อก็กินแล้ว มันกินแต่เช้านะพี่น้องผู้เฒ่า
จะรวมมากกว่า
แม่นค่ะ ยังร้อนอยู่บ่
บ่เห็นสีน้ำเปง
อืม ลวกไหม นี่นี่กุ้งเต้นพ่อน้องภูมิก็เฮ็ด
บ่เขาบ่ถือกระเพาะกระเพาะ
กุ้งเต้นนะคะ
มันเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ อืมสลัดเดี๋ยวมันหงายเนาะเนาะ
อืม ผักกระโดนก็มีนะ ผักกระโดนน้ำ
ร้อนเนาะ
เอาปลาเผา ปลาค่อใหญ่เผา พี่น้องเอ้ย
นึ่งสิไผบอกเผา
เอาเผาดีก็ห่อกระดาษฟอยล์แล้วก็เผาไง นี่ไงหมักเครื่องไว้แล้ว แล้วก็ห่อกระดาษฟอยล์แล้วก็เผาเลย
เผายังบ่เห็นไหม้เห็นหยัง
เอากระดาษฟอยล์ห่อไงคะ มันก็ไหม้กระดาษฟอยล์
ก็จะอยู่เมืองนอกมันแต่
อืม มันก็ทำ เราไปกินหาดคูเดือที่เขามาเสิร์ฟเราเนี่ย ก็แบบนี้แหละ กินปลามันยังย่อยง่ายพี่น้อง กินก้อยกินหยังนี่โอ้ย มันย่อยมันอืด แฮ่งเฮ็ดให้เราอ้วน แฮ่งเฮ็ดให้เราบวมจั่งซี้นะ มันย่อยยาก
<laughs> ยายมาอ้างด้วยสิ้นลายมื้อนี้
หือ
เล่นยายห้อง ป๊ามีแต่สิ้นมีแต่ก้อยมีแต่ลาบ
แม่น ช่วยงาน มีหยังแต่ก้อย อือ ลาบเลือด เมื่อคืนนี้ก็ เขาก้อยใหม่ใหม่ เขาฆ่างัวใหม่ใหม่ งานบุญพี่น้อง อันนี้ก็กินก้อยนำยาย มันแซ่บเด้เพิ่นว่า มันแซ่บกว่าเจ้าไปซื้อ แม่ว่ามันแซ่บกว่าไปซื้ออยู่ อั่น ร้านขายเนื้อขาย อืม ก็เลยว่าคนอยู่ต่างประเทศมันได้กินมันก็ถือว่าสุดยอดแล้วยาย
มึงเจอเขาเปิดเด้อ
ฮะ
เอาเสิร์ฟไปทำมโน
สวยน้องฟาน
อืมแล้วก็จะนุ่งไปโรงเรียนอยู่เลยนั่นต่อ
อืม
อืม ห่างเลย
คุณกระโปรงมันใส่บ่ได้
บัวจะขวามันก็ใช่ได้
ป่าเบเบ้ เบาพี่กำน้องโอ้ ย่องข่อยแน่แพงข่อยแน่ ถึงว่าตูตกพาย ร้านเขาดีดีพี่น้อง อันพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดว่างอะเฮ็ดตะกร้อมาสิขอบปากแล้วเดี๋ยวนี้
เสื้อตัวอยู่ในห้างหลายๆ
โอ้ยขอยใส่ท้ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งใส่วันเด็กซื่อ
สุขสันต์วันเด็กเด้อ
สุขสันต์วันเด็กค่ะ หอมเด็กหน่อยสิ
<laughs>
เด็กมหาลัยเนี่ย
กินปลามันขาวหอมบ่ได้
จะต้องถนอมเด็กนะจ๊ะ อืม
อืม
อืม นานเห็นบ่
น้องผมก็บอกมา
เขาอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแล้วรอคุณอย่างเดียว น้องพีทรอพ่อเป้อย่างเดียวว่าซั่น อืม พ่อเป้สูบ้านตื่นอยู่กันเลยว่ะ
นอนลืมตัวปวดท้อง
เป็นยังคือกลัวกินยาจอยบอก
อืม
อยากจอยพี่น้อง มีคอลลาเจนกินแล้วดีท็อกก็บ่ยอมแบ่งเขาเด้ เป้เป้มันกินน้ำแน่ละคำหนึ่ง พ่อดอกนะ คุณเจ้าน่ะไปหาซื้อมากินโลดของข่อยพุ่นนะของไผของมันตัวพุ่นนะ แค่นี้สิแพงค่ะ อืม ได้ลาบนก แบ่งให้ยายแหล่แบ่งให้พ่อน้องภูมิ แม่จันจิราก็ได้ พี่กิมก็ได้ อืมแบ่งกันแซ่บตัวละเนาะบ่เคยกินจักเทื่อเด้พี่น้องเพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่อยู่พุ่นก็มีอยู่แต่ว่าบ่เคยเอามาลาบจักเทื่อนะลองมาเบิ่งกันนะพี่น้องเพิ่นก็พี่เหมียวนะคะ พี่เหมียวปลาทูที่เคยถ่ายให้ดู อยู่ในช่องน้องก้อยสีพามาเดี๋ยวนี้
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่
อืมดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแซ่บพี่น้องมากินน้ำกัน กลับด้านก็ได้ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับลูกชายเด้อแม่แม่มากินข้าวกับนักเรียนเด้อแม่เด้อกินแล้วย้านบ่ทันครูเดี๋ยวครูเขาไปสอบอยู่นี่นะ
เนี่ย <laughs>
พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า